ใส่เบ็ดปลาพี่น้องมื้อนี้ แก้มือเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เบ็ดกบบ่ถือกมื้อนี้แก้มือเว้ยแก้มือใส่เบ็ดปลาพี่น้องเอ้ย เออ มื้อแลง เบิ่งกันพี่น้องตอนไปใส่บ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้ออยู่ห้วยยากพี่น้อง ถาดก้านโลดใครแน่ใต้โลด เงียเบิ่งเงียกันเด้อพี่น้อง
เฮียไหลไปไปเลยเนี่ย
เงียใส่เดือนเด้อพี่น้องเอ้ยน่ะขี้กระเดียน กินมักถั่วต้มซะก่อนพี่น้องเอ้ยก่อนสิไปยามเบ็ด กินถั่วต้มเด้อฮะ เป็นหยังหมอกซองอ่ะ มีหลายคนที่ว่ากินถั่วต้มท่านเหลื่อมก็มีท่าน ลูกชายบอกกันบานบอกกันบานกำลัง กินอยู่กล้องโฟกัส มามากินมักถั่วพี่น้องแล้วจะไปยามเบ็ดเด้อเดี๋ยวนี้ ทำเยอะเดี๋ยวไปยามเบ็ดก่อน ซื้อดินแล้วพี่น้องยามเบ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ยามเบ็ดกินมักที่ดินแล้วก็ยามเบ็ดอย่าลืมพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามให้บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อและกดมักกระดิ่งพร้อมเพื่อมีคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนพี่น้องเอ้ยมายามกันต่อไปพี่น้องบ่มานหลังแดกนะมีดึงพี่น้องมีดึงดึงมีหยังได้ดึงไป ดึงเข้าป่าพี่น้องเอ้ย มักหอย
หอยห่านี่ก็
หอยพี่น้องเอ้ยหอยดึงเบ็ดว่าซั่น ใส่เบ็ดป่าพี่น้องแก้มืองานเนี่ยเพิ่นกำลัง เสียบเหยื่อสีกระเดียนได้พี่น้องเด้อ เสียบไปเลยพี่น้องเอ้ยล้างนี่ก็บ่ถือพี่น้องเอ้ย เม็ดปลาเฮาเนี่ยบ่มานไปถือมีดอิโต้นำเด้อพี่น้องเด้อ อืมเพื่อซอยขี้ใส่เดือนพี่น้องเอ้ย ล้างนี่ก็ร้อนพี่น้องเอ้ยมีแต่ร้อนเด้อพี่น้องเด้อ
คือกันอี
เออมันจังไดวะบ่มานพี่น้องเบ็ดกบก็บ่มานเบ็ดปลาก็บ่มานพี่น้องเอ้ยมันจังไดบุญเนี่ย มีดึงพี่น้องมีดึงครับบ่ถือบ่ ดึงพี่น้องเอ้ยจักมันหยังดึง บ่ถืออีแหละพี่น้องเอ้ย มันจังไดบ่บ่มานเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็ร้อนพี่น้องเอ้ย ร้อนล้างนี่ก็เลย ใส่ไปตามเพลงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าว่า ไปล้าง
นอนอีแงะอยู่ทาง
ร้อนไอ้แงะว่าซั่นร้อนเหม็นกินเลยพี่น้องเอ้ย
ยังเลย
เบ็ดปลามื้อนี้บ่ถือคือเก่าบ่มานพี่น้องเอ้ยตามล้างนั่นพี่น้องเอ้ย มิดใส่ม้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ยเบ็ด บ่ถือเด้อพี่น้องเด้อ ล้างนั่นถือพี่น้องล้างนั่นถือถือตีเลยพี่น้องพี่น้องถือเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวแล้วปลายังเนาะไปเบิ่งใกล้ๆกัน ถือแล้วพี่น้องเอ้ยลองเอาขึ้นมา เนี่ยตัวใหญ่อ่อย ปลาข้อน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เออมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
อยู่
ระวังตกน้ำ
สองตัวแล้วเด้ กับตัวอยู่เฮือนนำ
สองตัวว่าฉันพี่น้องกับตัวอยู่เฮือนว่าฉันยามจนหัวค่ำไม่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้วหนึ่งตัวพี่น้องเอ้ย เหงื่อใส่เดือนพี่น้องเอ้ยหลอนพี่น้องเอ้ยล้างนะ ล้างในหลอนพี่น้องเอ้ยบ่ถือล่องน้องน้ำเลยพี่น้องเอ้ยคลองบึงพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ตกนี่ไว้เจ้า มีแต่พักเวนพี่น้องเอ้ยบ้านพี่น้องเอิ้นพักอย่างเนาะบ้าน บ้านข่อยเอิ้นพักเวนพี่น้องเอ้ย บ่ถือพี่น้องเอ้ยล้างนี่ก็ มันจังไดวะ ล้างนี่ก็หลอนอีกพี่น้องเอ้ย ใส่หน้าทิศหานเลยพี่น้องเอ้ย หานพอง เออ บ่ค่อยมานเนาะพี่น้องเนาะ ล้างนี่ก็ร้อนพี่น้องเลย เสียบเบิดขึ้นพี่น้องนี่ โอ้ยบ่ถือร้อนนะขี้เดือนน้อยพี่น้องบ่แม่นขี้เดือนหน้าเลยพี่น้องเนาะขี้เดือนบ้านมันเลยน้อยร้อนไวอ่อน
เมื่อวัน
ล้างนี่ก็ร้อนอีกแล้วพี่น้องเลย <laughs> มีแต่ล้างร้อนๆมันจังไดวะ เออได้ปลาข้อน้อยตัวเดียวจ้อยเลยพี่น้องเลย บ่ถือคือเก่าพี่น้องเลยล้างนี่ก็ได้เสียบตลอดพี่น้องเลยอ่ะเบิ่งกันไปไปเด้อต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ใต้เบ็ดคืนนี่พี่น้องเลย <laughs> เออยุงกัดพี่น้องเลยยุงหลาย ยังแยงๆอยู่
คือบ่อยู่
บ่ถือพี่น้องเลย ตอนนี้ก็เวลาสามทุ่มเด้อพี่น้องเด้อหรือ เออสามทุ่มสองนาทีพี่น้องเลย
เก้าโมง
อืม สงสัยบ่มีป่าพี่น้องเลยเออผู้เบิ่งก็คงสิเบื่อเนาะพี่น้องเนาะเบื่อจั่งใดก็เบิ่งในเด้อพี่น้องเลยเออเพราะว่าบ่าวดงใหญ่ก็มักพี่น้องมัก
กดไว้ก่อน
เออมักสนุกสนานนะพี่น้องเด้อ ใส่โตพี่น้องใส่เบิดโตเลยบาทพี่น้องเลยใส่เป็นยาวๆเลยใส่เดือน
รอบดึกเลย
รอบเด็กว่าฉันเพื่อรอบเด็กเลยพี่น้องข้านมาได้รอบเด็ก ร้อนอีกแล้วพี่น้องเลย กล้องบ่โฟกัสปานใด วะ ลองเบิดคืนพี่น้องเลย อ่ะเป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเลยใส่เบ็ดบ่หมานก็เลยเออ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องเด้อเออเบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเด้ออย่าเฝ้า เบื่อเด้อพี่น้องเด้อมันบ่หมานเฮ็ดจังไดกันเนาะ <laughs> ใส่เบ็ดปลาก็บ่หมานพี่น้องเลย ใส่เบ็ดกบก็บ่หมานมันจังใดบุนี่ ล้างนี่กงครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้องเลยล้างนี่ ของผมโฟกัส เด้อพี่น้อง ดึงลงหันพี่น้องกงครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะเบิ่งลงลงเบิ่งดู มันแม่นอีหยังบุดอก ดึงพี่น้องดึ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 ง ดึงเขาขึ้นมาแล้ว
โอ้ยถึงสลาม
ถือขี้เหงื่อพี่น้องก็ขี้เหอะบ่มีหยัง โอ้ยเนาะ หมดกำลังใจเลยฮะเนี่ย <laughs> ว่าสิใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งกับบ่มานเนาะพี่น้องเนาะเบ็ดก็เลย จักสิว่าจังใดพี่น้องเลย อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเผาเบื่อเผานายเด้อพี่น้องเลยใส่เบิดโตเลยพี่น้องไอ้ติ่งดอกแดกดอกแดกเลยบาดเทนี่
สูตรใหม่เลยนะ
สูตรไหม้ว่าซั่น พี่น้องบาดนี่มาเลยมาเลยบาดนี้ บาดนี้ยามเบ็ดกบเด้อพี่น้องเด้อบาดมีเบ็ดเพิ่นใส่เบ็ดกบนำเอาคนบาทเพิ่นใส่อยู่ เบ็ดกบนั่นหกดงเด้อพี่น้องเด้อมีแต่ปลากระแดงกระเด้งเด้อพี่น้องเอ้ยมันก็เจ้ามัดขี่มาทายใช่นี่บ่พี่น้องเหม็นเด้อเว้ย
หลอนแล้วไปโกบ
อืม เหม็นหายไปเหม็นขี่ไป ห่วยขี้แห้งเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ห่วยขี้แรงหรือห่วยขี้แห้งนั่นเองเนาะพี่น้อง ฮะ เบ็ดกบร้อนพี่น้องเอ้ยจักมันยังกิน ล้างพุ่นกันร้อนหาเพิ่นใส่เหงื่อแหละพี่น้องเอ้ยมาเยืองเมืองนกก่อนไม่ได้พี่น้องมันนอนมันนกเขา ใส่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย คืนนี่บ่มานพี่น้องเอ้ย ได้ปลาข้อน้อยตัวเดียว แล้วมาใส่เบ็ดกบเด้อพี่น้อง ล้างนี่ก็ร้อนพี่น้องเอ้ยซิดขึ้นขึ้นป้ากระแดงพี่น้องเอ้ยเสียบเหยื่อก่อนว่าซั่น หาเหยื่อเมืองป่าพี่น้องเอ้ย บ่คนนี้น้อยน้ำขี้ตังนี่พี่น้องเอ้ย ซ้ำนิ้วก้อยก็บ่ปาน
เอาสารพัน
จอกตายบ่น้อ
เข้าใช่ไหม
บ่เข้าพี่น้องปลาหนังเหนียวเว้ย <laughs> ปลาเด่นคล้องพี่น้องเอ้ย เป็ดกบหลังนี่เหงื่อแห้งพี่น้องขั้นเปลี่ยนสร้างผมมาเถาะ <laughs> หวยขี้แห้งเด้อพี่น้องเด้อ หวยขี้แรงนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะสมัยโบราณเพิ่นเอิ้นว่าหวยขี้ขี้แรงหรือขี้แห้งนั่นเองพี่น้องเอ้ย เออบ้านน้ำพุเด้อพี่น้องเด้อเมืองไซภูทองเด้อพี่น้องสวรรณเขตนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเผาเบื่อเผานายเด้อพี่น้องเอ้ย มาคนบาทเพิ่นนำหน้าไปก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องทางลงกบกบก็บ่กินเบ็ดพี่น้องเอ้ยกระโดดหนี โอ้มันสลัดเอากบมัน เห็นบ่พี่น้องเบ็ดยังคือเก่าเหี้ยก็เลย บ่ถืออีกแล้วพี่น้องไอ้กบเบ็ดลัง เห็นได้เนาะพี่น้องที่ได้ปนเนาะมื้อนี้เนาะทางใส่เบ็ดก็หกก็ดอกพี่น้องเลย ลำบากยากเย็นอันนี้หรอเพื่อจะได้กบได้ปลาก็ได้พี่น้องเลย บ่ถือพี่น้องไอ้เบ็ดปลาล้างนี่ก็เดือย บ่มานพี่น้องเลย ล้างนี่ก็บ่ถือพี่น้องเลย ปลา
กบยังคือเก่า
เบ็ดกบก็บ่ถือพี่น้องเลยตัวนั้น ยังคือเก่ามาคนบาทว่ะ ยังก็ถูกฟันพี่น้องเลย
หัวขาด
ฟันปลาหัวขาดพอนะ พี่น้องก็ย่างยากเพราะมีแต่ป่าแต่ดงมีแต่หนามพี่น้องเลย
แรกว่านะ
เออมันจังไดวะไอ้ ลำบากเลยพี่น้องเด้อกับปะนั่งคันสั้นก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กว่า ย่างยากพี่น้องบ่ถือคือเก่ารางนี่ก็เด้อ โต่งเก่าพี่น้องมองเพิ่นโต่งป่าสมัยก่อนพี่น้อง ห้าปีขึ้นหลังเลยพี่น้องเด้อเบิดเด้อพี่น้องเอ้ยสุดท้ายก็มีได้ปลาคอน้อยตัวเดียว <laughs> มันจังใดบุเนี่ยบ่มานพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยยามเบ็ดห้วยลาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาจากห้วยขี้แห้งแล้วลงมาห้วยลาดพี่น้องเอ้ย บ่ถือคือเก่าพี่น้องเอ้ยเบ็ด เบ็ดร้านร้านเคยได้อพี่น้องเอ้ยเบ็ดเบ็ดทิดจ้อยเด้อพี่น้องเด้อ มาคนบาทเพิ่นนำหน้าไปก่อนพี่น้องเอ้ย นี่นี่ห้วยลาดเด้อพี่น้องเด้อหรือห้วยทรายนี่เองเนาะเนาะ ห้วยลาดเพิ่นฟันปลาพี่น้องเอ้ย ล้างนี่ก็บ่ถือพี่น้องเอ้ยห้วยลาดเตือได้ ใส่ใส่ก็บ่ถือขันพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยหมานห้วยขี้แห้งก็บ่ถือห้วยลาดก็บ่ถือ เอออ่ามานี่ ท่านผู้ชมผู้เบิ่งคือสิเบื่อเนาะพี่น้องเนาะ เสียบเหงียแล้วบัดนี้ อุกใจเด้เนาะพี่น้องเอ้ยล้างแล้วจมมิดเลยพี่น้องเอ้ย
ใช่ไม่ได้นั่นเออย่างดีเลย
อืม ขี้กระเดียนย่างพี่น้องบ่ถือคือกันล้างนะ
ไปอ่ะ
นี่บ่พี่น้องเห็นบ่เนี่ยนี่ในแล่นแล้วพี่น้องน้อยๆนะโอ้ยตีนกู <laughs> หมุนเลยพี่น้องเอ้ยจอย เมื่อ เมื่อเมื่อต้มให้
นี่นะ
หมาเด้อพี่น้องเด้อหมาดำอยู่เฮือนหมาแม็กหมาจอย
โอ้ยขี้ลายอยู่
หอยกี้ก็หลายพี่น้องเอ้ยล้างเบิ่งดูล้างอันร้อนบ่เสียบเงี้ยเขาเนี่ย เออ หลอนบ่ หลอนอีกพี่น้องไอ้ลางนี่ก็โอ้ย หลอนก็หลอนบ่มานนะพี่น้องหลอนบ่ถือ เออเงือดลายพี่น้องเอ้ย ล้างนี่ก็หลอนนะพี่น้องเด้อ เสียบเงียอยู่ใส่เงียอยู่บ่ถือพี่น้องเอ้ยเบ็ดคืนนี่บ่มานหวยลัดก็เด้อ หวยขี้แห้งก็บ่มานหวยลัดก็บ่มาน เออ คืนเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยล้างนี่นะบ่ถือคือเก่าพี่น้องเอ้ยขึ้นเทิงแล้วบัดนี้ขึ้นเหนือแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มาน บ่มานพี่น้องเอ้ยคืนนี่ได้โกไอ้ปลาข้อน้อยตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวก้นบาทเพิ่นสุมไผ่พี่น้องสุมไผ่ให้เป็ดให้ไก่นะพี่น้องเด้อ คลิปนี้เฮาสิได้จบกับซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเอออย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เอ่อฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อแล้วกดอ่ามักกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อแจ้งเตือนและมีคลิปใหม่ๆเฮาสิได้เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะเอออ่ะพี่น้องเอ้ยโมมานคืนนี้เนาะ อ่าเนาะพี่น้องเนาะอืม ช่วงนี้ให้ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อเออ ห่าง จากโควิด สิบเก้า เด้อพี่น้องเด้อ ให้ปลอดภัยสู่ขู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเออ บ่ให้มีอันตรายมาผ่านเด้อพี่น้องเด้อให้ มีความสุขทุกคนและโคเอ่ออิหยังก็ว่าบ่อยากเป็นในว่าดอกง่ายก็อยากนอนแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้เวลาก็สี่ทุ่มเด้อพี่น้องเอ้ยสี่ทุ่มกับอีก เอ่อเช้าหานาทีพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้องเออขอขอบมุกขอบใจขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่เบิ่งคลิปนี้เด้อพี่น้องเนาะอ่ะไปแล้วบ๊ายบาย